สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนรู้กันในเรื่องสระ สระอูนะครับ นะครับ สระอู เรามาดูกันเลยนะครับ สระอูนะครับ วิธีเขียนนะครับ ให้นักเรียนม้วนหัวนะครับ ม้วนหัว แล้วก็เป็นเส้นตรงนะครับ ลากเส้นตรงลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นมา เขียนเหมือนบอใบไม้ แต่นะครับ แต่ว่าตัวเล็กนะครับ เขียนตัวเล็กกว่า เราไปดูกันเลย สะกดพร้อมครูนะครับ อ อู อู อ อู อู ดอ อู ดู ดอ อู ดู กอ อู กู กอ อู กู ถอ อู ถู ถอ อู ถู งอ อู งู งอ อู งู ชอ อู ชู ชอ อู ชู รอ อู รู รอ อู รู บอ อู บู บอ อู บู ลอ อู ลู ลอ อู ลู หอ หอ อู หู หอ หอ อู หู ไปต่อกันเลยนะครับนักเรียน ปอ อู ปู ปอ อู ปู นอ อู นู นอ อู นู นอ อู นู ยอ อู เอาใหม่ ยอ อู ยู ยอ อู ยู พอ อู ภู พอ อู ภู สอ อู สู สอ อู สู ผอ อู ผู ผอ อู ผู ฝอ อู ฝอ อู ฝู ฝอ อู ฝู ซอ อู ซู ซอ อู ซู มอ อู มู มอ อู มู พอ ลอ อู พลู ควบกล้ำนะครับ อ่านออกเสียงพร้อมกันสองตัวนะครับ พอ ลอ อู พลู อีกครั้งนะครับ พอ ลอ อู พลู พอ รอ อ่ะ เอาใหม่ พอ รอ อู พรู พอ รอ อู พรู กอ รอ อู กรู กอ รอ อู กรู อีกครั้ง กอ รอ อู กรู ไปต่อนะครับ รอ อู งอ รูง เอาใหม่ รอ อู งอ รู เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ ขอโทษ รอ อู รู งอ อู งู รู งู รอ อู รู งอ อู งู รู งู รอ อู รู ปอ อู ปู รู ปู ดอ อู ดู ปอ อู ปู ดู ปู ถอ อู ถู หอ อู หู ถู หู ถอ อู ถู ขอ อา ขา ถู ขา ชอ อู ชู งอ อา งา ชู งา ชอ อู ชู งอ อา งา ชู งา ตอ อา ตา ชอ อู ชู ตา ชู มอ อา มา มอ อา มา ดอ อู ดู มาดู ปอ ลอ อา ปลา ปอ ลอ อา ปลา ทอ อู ทู ปลาทู ดอ อู ดู บอ ไอ ใบ ดูใบ ดอ อู ดู บอ ไอ ใบ ดูใบ อ อู มอ อูม อีกครั้งนะครับ คราวนี้จะเป็นตัวสะกดนะครับ อ อู มอ อูม ดอ ดอ อู ดอ ดูด อีกครั้งนะครับ ดอ อู ดอ ดูด ดอ อู กอ ดูก ดอ อู กอ ดู ก อ อู นอ กูน ก อ อู นอ กูน ก อู บ อูบ ก อู บ กูบ ก อู ด กูด ก อู ด กูด ถ อู ก ถูก ถ อู ก ถูก ร อู ป รูป ร อู ป รูป บ อู ม บูม บ อู ม บูม บ อู ด บูด ล อู อู ก ลูก ห อู ด หูด ห อู ด หูด ป อู ด ปูด น อู น นูน น อู น นูน ย อู ง ยูง ย อู ง ยูง ยอ อู นอ ยูน พอ อู นอ พูน พอ อู ดอ พูด สอ อู นอ ดอ สูด สอ อู ดอ สูด สอ อู นอ ศูนย์ สอ อู นอ ศูนย์ สอ อู บอ สูบ สอ อู งอ สูง ผอ อู กอ ผูก ฝอ อู งอ ฝูง ซอ อู มอ ซูม มอ อู มอ มูม กอ รอ อู ดอ กรูด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอพอแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ ระหว่างนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจอ่านนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ ครูขอฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ